แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
นับเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษ โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดการแสดงเพื่อให้ประชาชนชาวไทย ชื่นชมความงดงามในศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายแขนง ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระ กรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ รองประธานกรรมการอำนวยการโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพร้อมด้วยนายโกวิท ภกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นางนิพาโสภาสำริด อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นายประเมศบุญยชัย และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัยจันทร์สุวรรณ ผู้กำกับการแสดง ร่วมแถลงข่าวการจัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ ตอนกุมภกันทดน้ำ ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำ เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกันทำศึกโมคศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จ ยังไม่สามารถสังหารพระลักษณ์ได้ จึงคิดหาวิธีทำกลศึก นิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำ นอนขวางแม่น้ำไว้ เพื่อขัดขวางกองทัพพระราม ความสำเร็จของโขนพระราชทานเกิดขึ้นจากการทุ่มเทพลังของคนหลายฝ่าย โดยเฉพาะนักแสดงที่เป็นศิลปินชั้นนำ จากกองการสังคีต กรมศิลปากร สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กรุงเทพมหานคร และเหล่านักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์จากทั่วประเทศ ที่เป็นนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ซึ่งผู้ที่มีส่วนสำคัญในการคัดเลือกนักแสดง และรับหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงคือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย จันทร์สุวรรณ
สำหรับปีนี้นะครับโขนมูลนิธิศิลปาชีพนะครับเอ่อเรากำหนดตอนก็คือตอน กุมภกันทดน้ำครับ ที่เลือกกุมภกันทดน้ำเนี่ยจะเห็นว่าตัวละครตัวนี้มีบทบาทสำคัญนะครับจากเดิมที่เราเราแสดงมานะครับทางโขนมูลนิธิแสดงมาเนี่ยหลายๆตอนมีพูดถึงกุมภกันเหมือนกันอย่างเช่นโมกขศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี้จะเป็นศึกสุดท้ายของกุมภกันแล้วก็ กุมภกันเนี่ยต้องถือว่าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายอธรรมแต่เขาเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม มีมีคุณธรรมแต่ว่าความที่เขารักเขาเชื่อฟัง พี่นะครับรักญาติพี่น้องเขาก็เลยจำเป็นจะต้องออกศึกแทนจนวาระสุดท้ายเขาก็ต้องเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอีกศึกหนึ่งของกุมภกรรณ เนื่องจากว่าโขนเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของจารีตการแสดงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะผนวกลงไปทำให้คนดูเนี่ยติดตามมาทุกปีเนี่ยก็คือในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์เทคนิคต่างๆนะครับที่จะเอามาประกอบซึ่งในตอนนี้เราเราพิจารณากันแล้วประชุมกันแล้วว่ามันมีหลายตอนที่เราสามารถสอดแทรกเทคนิคต่างๆลงไปเพื่อเพิ่มความสนน่าสนใจให้กับคนดู ในในการแสดงครั้งนี้ครับ พิเศษพิเศษก็จะเห็นคือจะต้องในภาพเนี่ย จะต้องเห็นหนุมานเนี่ยแปลงร่างเป็นเหยี่ยวซึ่งถ้าเผื่อว่าที่ผ่านมาการแสดงเราก็จะเป็นเป็น ชุดที่ดูก็เป็นเหยี่ยว ธรรมดานะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีการทำ ทำเหยี่ยวให้มันดูเป็นนกยักษ์จริงๆให้มันเป็นมีปีกมีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเหาะเหินเดินอากาศเหยี่ยวจะบินจะอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของเทคนิคการใช้สลิงอะไรต่างๆพวกนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับหรือแม้ว่าในครั้งนี้จะเห็นกุมภกรรณเนี่ยคือไม่ใช่ว่าแค่ ตัวใหญ่ที่มานอนทดน้ำอย่างเดียวแล้วเนี่ยกุมภกรรณเนี่ยสามารถที่จะแบบลุกขึ้นมาต่อสู้กับกับหนุมานอ่ะซึ่งจะเนรมิตร่างใหญ่ซึ่งคราวนี้เราจะสอดแทรก ศิลปะการเชิดเหมือนการเชิดหุ่นเนี่ยผสมผสานเข้าไปด้วยจะให้เห็นว่าหุ่นหุ่นใหญ่สองตัวเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวที่จะต่อสู้กันได้จริงๆครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อันหนึ่งของของการแสดงครั้งนี้ครับความยากง่ายเนี่ยก็คือ โจทย์ที่เราให้มาเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งทุกปีที่ที่แสดงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเนื่องจากว่า ผู้กำกับเดิมนะครับหรือแม้แต่คนแต่งบทเนี่ยพยายามที่จะรักษาจารีตของการแสดงไว้ให้ให้ครบถ้วนที่สุดนะครับแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มาพิจารณาร่วมกันว่า สิ่งต่างๆพวกนี้องค์ความรู้หรือว่าจารีตของการแสดงเนี่ยเราไม่ละเลยเราไม่เราไม่เราไม่มองข้าม การที่จะนำเอาเทคนิคต่างๆมาผสมผสานให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยจะไม่ทำให้เทคนิคเนี่ยมาบดบังความสำคัญของจารีตการแสดงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามทำให้กลมกลืนที่สุดแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยที่พิเศษจะเห็นบทบาทของหนุมานที่มีความน่ารักเพราะว่าคราวนี้หนุมานจะต้องแปลงแปลงร่างเป็นผู้หญิงเพื่อจะเข้าไปสืบ สืบข่าวว่าเอ๊ะ กุมภกรรณเนี่ยไปทำพิธีอยู่ตรงไหนเพราะจะได้ไปทำลายได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับจะเห็นจะเห็นหนุมานเนี่ยนอกจากแปลงเป็นเหยี่ยวแล้วจะแปลงเป็นเป็นนางกำนันเป็นผู้หญิงด้วยก็จะมี บุคลิกที่อะไรน่ารักน่ารักครับ คัดเลือกแสดงเนี่ยเรายึดรูปแบบเดิมก็คือเรามีการออดิชั่นนะครับ ทั้งนักศึกษานักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยนาฏศิลป์ส่วนกลางนะครับที่อยู่ศาลายาและก็คณะศิลปะนาฏดุริยางค์คณะศิลปศึกษาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่อยู่ภูมิภาคในกลุ่มภาคกลางและนอกนั้นเราก็ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาภายนอกที่สนใจที่มีทักษะการแสดงและก็สนใจในเรื่องของการแสดงเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาออดิชั่นด้วยทุกครั้งที่โขนมูลนิธิ จัดการแสดงเนี่ยจะเห็นว่า เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้ชมเนี่ยรอที่จะติดตามชมว่าเอ๊ะครั้งนี้จะแสดงตอนอะไร ครั้งนี้จะมีอะไรมาแสดงให้เราดู จะมีเทคนิคจะมีอะไรที่มาทำให้ตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราพยายามทำตรงนี้นะครับให้แบบว่าไม่ให้คนดูผิดหวังนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเห็น เทคนิคอะไรต่างๆ อย่างเช่นอย่างที่บอกเนี่ยครั้งนี้ก็จะมีการเชิดเชิดหุ่นเนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วย แล้วก็การแสดงเนี่ยบทเนี่ยอาจารย์ประเมศศิลปินแห่งชาติเนี่ยท่านพยายามทำให้กระชับที่สุด องค์แรกเนี่ยก็อาจจะ ให้ดูความอลังการความสวยงามของในเรื่องของฉาก ในเรื่องของเครื่องแต่งกาย ในเรื่องของกระบวนท่ารำการตีบทอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีเนื้อเรื่อง เพราะว่าองค์องค์แรกเนี่ยสำคัญจะต้องนำเรื่องแต่พอองค์สองเนี่ยรับรองว่าสนุกทุกฉากเลยครับ ทุกคนก็รอรอรอติดตามชมนะครับว่าครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจัดปีละครั้งเองนะครับปีละครั้งแล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นตอนซ้ำจากที่เคยผ่านมาแล้วนะครับเป็นตอนใหม่ แล้วก็มีอะไรที่น่าติดตามมากตัวนี้เราหวังว่านอกจากคนไทยแล้วเนี่ยเราอยาก เอ่อนอกจากคนไทยจะจะตระหนักเห็นคุณค่าของการแสดงศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นอัตลักษณ์ความเป็นชาติของเราแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าอยากให้มีชาวต่างชาติ เข้ามา หรือแม้แต่คนไทยที่เป็นเยาวชนเนี่ยเราเราประสงค์มากเลยนะครับมีความมีความตั้งใจมากเลยอยากจะอยากจะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้ให้ให้พวกลูกหลานให้เยาวชนของเราเนี่ยได้ได้ตระหนักเห็นคุณค่าตรงนี้ ให้เห็นถึงมรดกที่ ภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษเนี่ยสร้างสร้างเอาไว้นะครับให้มาร่วมกันชื่นชมยินดีว่าทำไมนะโขนเราเนี่ยถึงได้รับการยกย่องให้เป็น มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากองค์กรยูเนสโกเนี่ยนะครับให้มาดูว่า ทำไมถึงได้รับการยกย่องเนี่ยถ้าเผื่อมามาชมแล้วเนี่ยทุกคนก็จะจะเห็นว่าอ๋อเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้นี่เองเนี่ยเราถึงได้ เราเราถึงได้ภาคภูมิใจว่าศิลปะของเราเนี่ยได้รับการยกย่องจาก จากนานาชาตินะครับอยากจะให้มาเป็นกำลังใจนะครับให้เยาวชนของเราเนี่ยนะครับที่เราพยายามที่จะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้นะครับให้ให้ซึมซับเข้าไปให้ได้นะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยเต็มใจแล้วก็ มีความพยายามแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมนะครับอยากจะมาให้อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาเป็นกำลังใจซึ่ง เดือนหน้าวันที่ห้า พฤศจิกาหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยนะครับจนถึงวันที่ห้าธันวาเนี่ยเราจะแสดงเชิญชวนนะครับ
ประเทศไทยมีของดีหลายอย่างที่สามารถส่งออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับชาวโลกได้รู้จักความเป็นไทยมากขึ้น และการแสดงโขนคือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ควรค่าแก่การรักษา สืบทอด ให้เป็นมรดกวัฒนธรรมเพื่อคนรุ่นหลัง ได้นำมาศึกษา เรียนรู้ สืบสาน และนำไปต่อยอด และร่วมกันขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทย สู่สายตาชาวโลกต่อไป
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ